จากคำบอกเล่าของผู้ป่วยเบาหวาน ได้บอกกับทีมงานเราว่าของหวานหรือผลไม้หวานๆเป็นสิ่งที่ผู้ป่วยชอบมาก คือเห็นแล้วแบบสั่นเลยนะคะ หิวจนสั่นเลย ฟังแล้วก็สงสารคนไข้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนพบกับลัดดา พาสุขภาพดีอีกเช่นเคยนะคะ ข้ามไป1วันค่ะ เมื่อวานติดภารกิจเรื่องธุรกิจตัวเองค่ะ ก็เลยไม่ได้มีเวลามาอัดคลิปให้เพื่อนๆฟังนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ มา พูดถึง 7 อย่างของผลไม้ที่ควรห้ามเด็ดขาดสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน เพราะว่าผลไม้นี้มีน้ำตาลสูงมากเลยค่ะ ก่อนไปฟังช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ลัดดาด้วยนะคะ เบาหวานก็เป็นภาวะหนึ่งที่ร่างกายเรามีน้ำตาลในเลือดมาก แต่ร่างกายเราไม่สามารถนำไปใช้ได้นั่นเองก็เลยต้องขับออกมา ทำให้ผู้ป่วยมีอาการเหนื่อย เนื่องจากว่าร่างกายได้รับน้ำตาลไม่เพียงพอค่ะ ประเทศไทยเราเป็นประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างมากของผลไม้นะคะ มีทุกฤดูกาลแต่ละ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีผลไม้หลากหลายที่ได้ทานกัน มาฟังกันค่ะ 7 อย่างของผลไม้ที่มีผลทำให้น้ำตาลในเลือดผู้ป่วยสูง ลัดดาจะเล่าสู่ฟังว่า น้ำตาลแต่ละผลไม้100 กรัมนะคะ มีน้ำตาลอยู่กี่กรัม ผลไม้ชนิดที่1ก็คือสับปะรดนั่นเองค่ะ สับปะรดหาทานได้ง่ายราคาไม่แพง มีทุกฤดูกาลเลยนะคะ แต่โทษทีค่ะ ใน100 กรัมหรือว่า1ขีดนะคะ มีน้ำตาลตั้ง11 กรัมเชียวนะคะ สับปะรดเขาจะหนักด้วยใช่ไหมคะ ก็ทานน่าจะมากกว่า1ขีดอยู่แล้วแต่ละครั้ง 2 ทุเรียนนั่นเองค่ะ ปีหนึ่งเราจะได้ทานทุเรียนแค่ครั้งเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นผลไม้ที่โหยหามากสำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะคะ แต่สำหรับผู้ป่วยเบาหวานฟังไว้นะคะ ทุเรียน100 กรัม 1ขีดนะคะ มีน้ำตาลตั้ง13 กรัมเชียวนะคะ 3 องุ่นค่ะ องุ่นเป็นผลไม้ที่ค่อนข้างมีราคา แต่ก็จะหาได้ทานตลอดทั้งปีนะคะ ไม่ว่าจะองุ่นสีม่วงหรือองุ่นสีเขียวค่ะ ก็มีน้ำตาลเยอะเหมือนกันนะคะ องุ่น100 กรัมค่ะ มีน้ำตาลตั้ง16 กรัม 4 มะม่วงสุกค่ะ
เชียวนะคะ
มะม่วงสุกไม่ว่ามะม่วงชนิดไหน ก็น้ำตาลเยอะเหมือนกันค่ะ มะม่วงสุก100 กรัมนะคะ มีน้ำตาลตั้ง18 กรัมเชียวค่ะ โห พูดถึงแล้วทั้งมะม่วงทั้งข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ น้ำดอกไม้ยิ่งแบบเป็นที่แบบโหน้ำลายไหลเลยค่ะก็สงสารคุณป้าคุณลุงคุณตาคุณยายที่เป็นเบาหวานเหมือนกันค่ะอดทนสู้ๆนะคะ 5 กล้วยหอมค่ะกล้วยหอมก็เป็นผลไม้ที่หาได้ทานตลอดทั้งปีนะคะ มีทั้งน้ำตาลเยอะแล้วก็ทานแล้วก็อิ่มไปด้วยนะคะหอมหวน ชื่นใจเลยค่ะ ยิ่งทานกับไอศครีมนะคะกล้วยหอม100กรัมค่ะมีน้ำตาลตั้ง20กรัมเชียวนะคะถือว่าเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาล เยอะมากใน7อย่างที่เป็นผลไม้เดี่ยวๆที่ลัดดานำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ 6 น้ำผลไม้ค่ะชื่นใจหน้าร้อนสะดวกในการที่จะดื่ม บางครั้งก็จะปั่นหลายๆผลไม้รวมกันเป็นผลไม้รวมมิตรซึ่งมีวิตามินทุกอย่างเยอะแยะมากมายแต่ทั้งนั้นทั้งนี้น้ำตาลจะสูงมากเลยค่ะเพราะว่าปั่นแล้วหรือสกัดแล้ว ยังต้องผสมน้ำตาล น้ำเชื่อมลงไปอีกนะคะยิ่งเพิ่มปริมาณของน้ำตาลเข้าไปอีกจนคำนวณแทบไม่ได้ค่ะว่า ใน100กรัม100ซีซีมีน้ำตาลมากเท่าไหร่แต่มากนั่นเองผลไม้ชนิดที่7นะคะเป็นผลไม้อบแห้งนั่นเองค่ะไม่ว่าจะอบรวมหรืออบเดี่ยวๆนะคะเนื่องจากว่าเอาน้ำออกไปแล้วน้ำหนักเขาก็จะลดลงเวลาทานนะคะก็จะทานได้เยอะมากๆนะคะยิ่งหลายอย่างยิ่งน้ำตาลยิ่งปริมาณเยอะก็ยิ่งน้ำตาลก็ยิ่งเยอะมากเพราะว่าเวลาทานแต่ละทีก็จะทานกันเยอะ มันลืมนะคะเพราะว่า มันไม่อุ่นท้องหรือว่าต้องทานเยอะๆคำนวณไม่ได้เหมือนกันค่ะว่าจะมีน้ำปริมาณน้ำตาลเท่าไหร่ บอกว่าเยอะมากๆเลยนะคะเป็นอันดับหนึ่งเลยที่ ควรต้องห้ามเลยนะคะผลไม้นะคะถึงจะมีคุณค่าทางวิตามินทางโภชนาการเยอะแยะมากมายแต่ถ้าหากว่า เป็นผู้ป่วยเบาหวาน มีปัญหาเรื่องน้ำตาลแล้วก็มีบางอย่างที่ควรต้องลด มันก็จำเป็นเพื่อสุขภาพที่ดีเพื่อดูแลรักษาให้สุขภาพเราอายุได้ยืนนานไม่มีภาวะแทรกซ้อนไม่ทำให้ระดับน้ำตาลสูงก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ลัดดาคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆแล้วก็ผู้ป่วยด้วยนะคะ โดยเฉพาะผู้ป่วยเบาหวาน หรือคนที่ยังไม่ได้เป็นนะคะก็เฝ้าระวังไว้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆมีปัญหาด้านสุขภาพอยากให้ลัดดาเล่าสู่กันฟังก็เม้นไว้ใต้คลิปนะคะลัดดาจะหามาเล่าสู่กันฟังค่ะสำหรับคลิปนี้ลัดดาขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ